สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยมากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้ลวกใส่ตันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่แม่น ลวกใส่อ่อนพี่น้องนี่ใส่อ่อนลวกใส่อ่อนหมูเนาะพี่น้องเนาะกับไปตำบักหุ่งพี่น้องตำแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเนี่ย มีบักนาวเกลือเทศธรรมดาแบบบ้านๆเฮาแล้วก็มีขนมจีนนำพี่น้องมีขนมจีนนำ อ๋อผักก็ตามที่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิกินพี่น้องก่อนสิกิน <coughs> ตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกครับผม โอ้ยเปิดออกหุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำหวานขวดหน่อยก็เอาพี่น้อง เนี่ย แซ่บๆ โอ้ คืออยู่พี่น้องคืออยู่มาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันครับผมกับบรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่ได้แคบหมูมานำมื้อนี้ใส่แคบหมูนำพี่น้องเอ้ยแคบหมูแซ่บๆเนี่ยเอ้ยเข้ากันคักบัดนี้ <laughs> มามามาพี่น้องมา อย่างเฮา เนี่ยพี่น้องเนี่ยเอ้ยเข้ากันคักบัดนี้ มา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 แซ่บๆเหมือนกันครับผม เอ้ยใส่อ่อนเนี่ยขี้แตก กับใส่อ่อน ตัดลงเลยพี่น้องตัดเป็นคำเป็นคำรส กินกับตำบักหุ่งคืออีคักคือเข้ากันผมว่า เนาะกับขนมจีนเอ้า ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อมีหยังก็หามากินนำกันครับผม คือ ขนมจีน ใส่กันแล้ว ตำบักหุ่ง โอ้ เป็นจัดจานขนาดพี่น้อง ใส่อ่อนกับหวาน โอ้ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้อง เห็ดอูตัวเลย โอ้ โดยเฉพาะกินกับแบบ ขนมจีนพี่น้อง กับข้าวปุ้นเมี่ยงเขาเมี่ยง โอ้เข้ากันครับ นุ่มหน่อย ใส่อ่อนเนาะ โอ้ นักรบอาละวาดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เอา ขนมจีนกับเข่งหนึ่ง โอ้ ตำใส่บักพริกแห้งทั้งพริกสด โอ้ เผ็ดคักพี่น้อง ก็เป็นสีแดงอุ้ยเนาะเหมือน เอาจำมึงกันนะพี่น้องจำกับน้ำไป น้ำตำหุ่งนี่ล่ะ ผักปลอดสารพี่น้องมัน เปิ้นไหนปลูกใส่โฟมผมว่ามันเป็นโฟม เนาะ ฮะหักออกก่อน โอ้ สวงบะเลยบัดนี้นอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆ สุกเล็กใส่กันเลยพี่น้อง เอา ตัดก่อน เนี่ย ตัดเป็นขอเป็นค่ำเป็นค่ำลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ คุยยิ้มตำหงมันเอ้ย คักคัก หนาหนาวยังบ่ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย สวยกัน โอ้ <laughs> เศร้ายากเลย แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ หั่นเป็นคำเป็นคำขี้ก็หวานเพราะว่า ขี้มันหวานไหมพี่น้องขี้อ่อนมัน บักนาวหอม หอมไหม หอมเปลือกเลย อยากนะตำหุ่งเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย ตำหน่อยครับ โอ้ สุกเปียกเลย แซ่บหอมเงา เขาท่าพี่น้องเขาท่ามัน สั่งอย่างเดียว ตำหุ่งเบิดก่อน โอ้ บ่ balance กันเลย ขออนุญาตใช้ ส่วนมึงพี่น้องสวยกันเนาะสวยใช้น้ำตำหุ่ง โอ้ ใส่อ่อนมันเป็นขี้แล้วนี่มันแซ่บ มันหวานขี้ได้หลาย โอ้ ตาย นึกว่าตำหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่พอกิน เดี๋ยวแต่ขนมจีนกับใส่ ของแซ่บเบิดบัด เบิด เงาหอม เอาพี่น้องมา คลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮาไปพ้อกันใหม่ก่อนที่เบิ่งคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง เป๊กก่อนแดกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คัก นักรบมาแต่หน่วยไหนเนาะนักรบนี่เนาะ มีหอดสุดไล่พัง โอ้คักคัก แซ่บอยู่